รายงานผลการปฏิบัติงาน สกร อำเภอขามทะเลสอ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานของ นางบุษรา อารีชาติ ผู้อำนวยการ สกร อำเภอสูงเนิน ดังนี้ วันที่ สองถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ได้รับการตรวจเยี่ยมจาก นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมา ณ สนามสอบโรงเรียนขามทะเลสอวิทยา และวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำผลิตภัณฑ์ชุมชน เข้าร่วมจัดแสดงผลงานในโครงการมหกรรมวิชาการด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมา สกร อำเภอขามทะเลสอ รายงาน